ครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ มาเจอกันคลิปนี้แล้วก็เอาคลิป เก่าออกมาเล่าให้ฟังนะ งวดที่แล้วเลขแทนกัน เดินไป6ตัวแล้วใช้เลขแทนกันนะ จับ ไปฝั่งหนึ่ง มี07 08แม่อีกฝั่งหนึ่งมัน85 86 95 96มันมาอยู่ฝั่ง95 96ผิดเพราะอะไรรู้ไหม ผิดเพราะเลขวิ่งนะเลขวิ่งเราผิด เราจึงไม่จับมันนะมันยืนอยู่ข้าง8อ้าวผิดแบบไหนก็ตามชมนะ ผิดแล้วมันแก้ไขได้เห็นอยู่ว่า เลขพาผิดก็ผิดไปเลยนะ ผิดแต่เลขวิ่งนะเราเอา3ตัวนะทีนี้เราจะเอา4ตัว ปกติก็เคยเอา4ตัวนั่นแหละนะ พอไม่เขียนลงแล้วมองไม่เห็นเลยนะตามชมครับผม ตามชมตามชมตามชม เราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนคำเตือนคำเตือนเราลงอีกดีไหม ยังสูงอยู่นะ เลื่อนเพจเข้ามาปั๊บนะพอดีเลย นั่งภาคไปได้นะ เอา ขยับหน้าขยับหลัง ฟังคำเตือนนั้นก่อนนะครับผมไป2 นาทีแล้ว คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวยคำนวณหวยให้ชมนะฮะ ฟังคำเตือนกันไปแล้วก็ ยังถามข่าวกันอยู่นะใครโชคดีบ้างนะ 9413954 3นะ ดูบ่อยๆเพื่อมันจะ จำได้ดีนะ เรามาดูเลขวิ่งกันก่อนนะครับผม หน่วยบวก3นะนี่6 3นี่ บวกด้วย3มาได้เลขวิ่งมาทางนี้นะเท่ากับ เราเอา4ตัวนะ3บวก3เป็น6 6 7 8 9แต่ก่อนผมเขียน6 7 8เอาแค่นี้มาจับ7มาจับเอาที่7เลขวิ่งนะไม่ใช่นะมัน มาที่8นะ เอาเลขวิ่งตั้งไว้ก่อนนะ ตั้งเลขวิ่งไว้ก่อนเอาวันนี้เหมือนกัน5บวกด้วย3นะ ได้เลขวิ่งไปที่4หลักนะเอาตัวไหน5บวก3เป็น8 8901นะ วันนี้8901นะครับผม จะมา1หรือจะมา8นี่เห็นไหม8901เราใช้ เลขไม่แทนก่อนนะไม่แทนก่อนนะใช้หลักหน่วยตั้งนะครับผม3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4อันนี้คือการแบ่งกลุ่มตัวเลขนะ อันนี้เราไม่แทนนะ เลขไม่แทนกลุ่มนี้นะเราทราบว่าตัวเลขที่ไม่มานะเราจะตัดมันออกนี่ มันส่วนมากมันจะไปที่หลักร้อยหรือหลัก เลขล่างนะ3กับ4ตัดออกก่อน มันจะเหลือกลุ่มที่จะมา ด้วยกันได้นี่5 6จะวิ่งไปใส่90 1 2จะวิ่งไป4 7 8นะฮะ ทำนองนี้นะถ้าเขียนเป็นตัวเลขออกมามันก็จะไปที่ 9 5 9 6 0 5 0 6นี่นะ ถ้าเขียนทางนี้นะ1 2ไป7 8ก็1 7 1 8 2 7 2 8จะมี2ฝ่ายอย่างนี้นะแต่ถ้าเราใช้เลขแทนกันนะครับผม เรามาดูว่าใช้เลขแทนกันลองดูนะ ผมเขียนตรงนี้นะ3 4 5 6 7 8ใช้เลขแทนกันนะ3 4แทนด้วย8 9นะ5 6แทนด้วย0 1 7 8แทนด้วย2 3ถ้าเราจับกันนะ8 9จะวิ่งไปหา5 6 0 1วิ่งไปที่7 8เรามาดูนะ เขียนลงมาลองดู8 5 8 6 9 5 9 6 0 7 0 8 1 7 1 8เราก็เอาเลขที่เราได้นะมาเทียบกันดูนะเอาฝั่งนี้ ชนกันที่9596เท่านั้นนะเห็นไหม นี่ตัวมันชนกันนะ9596ฝั่งนี้ชนที่1718เท่านั้นนะเห็นไหม ก็ได้เลขแค่4ตัวนะเห็นไหม มันเข้าที่95นะครับผม นี่เห็นไหมเห็นไหม เผลอไม่ได้นะเผลอเป็นผิดนะ เราเทียบเลขชนกันให้ดูนะนี่95 2สูตร96ทิ้งไม่ได้นะ มาอย่างนี้ก็ต้องจัดการอย่างนี้นะ17 18ทำไม17มันดังนะมันดังเพราะสูตรอย่างนี้แหละ เห็นไหมดัง17ดังมากนะฮะ95 96นี่อีกฝั่งนะกูรู้หลายท่านรู้ความลับก็ ยิงที่95หลายท่านนะเข้า เรามาดูงวดนี้นะผมจะปิดตรงนี้ไว้นะไม่ให้เลอะสายตาท่าน ปิดตรงนี้เรามาดูงวด395จะไปตัวไหนนะ56นะ78 90 12 3 4 5 6ไปอย่างนี้นะ17 18ตัวนี้ผมจะ เขียนลงมาทางนี้นะ71 72 81 82ถ้าฝั่งนี้นะผมจะเขียนที่93 94 03 04เรามาดูแบบแทนกันนะจะไปตัวไหน แบบแทนกันเขียนด้วยสีแดงครับผม56 78 90 56เราก็แทนด้วย01นะฮะ78 23 90 45 จะมาที่ตัวไหนชมดูนะ70 71 80 81 81นะ ฝั่งนี้92 93 02 03นะ เรามาดูตัวที่ชนกันนะครับผม71มี70ไม่มี80ไม่มี81มีอ้าวชนกันนี่81 71ฝั่งนี้นะ93 03ได้เลข4ตัวเช่นเดิมนะ71 81 93 03ถ้าเลขมาตามสูตรนะ ชุดนี้นะจะมาที่81 81ตัวเดียวครับผม ผมจะเอาเลขรองเลขกันไว้นะ ตรงนี้นะเป็นเลขกัน นะ82 82เนี่ยเป็นเลขกันนะ เห็นไหม ระบายสีไว้ให้นะ เลขน้อยชุดเราก็ต้องกลับแล้วครับผม81ก็18กันไว้เด้อกันไว้ได้นะ82กับ28นะ กันซะอย่างนี้ แคปหน้าจอไว้นะครับผม รอผลกันนะวันที่1มีนาจะมาตามนัดหรือไม่81 82นะ จับให้แค่นี้นะครับผม อำลาพาจากแล้วนะครับผมแคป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 ไม่แคปก็จดเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว